Jackie Channel.
สวัสดีครับมาพบกับ jakree เช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับช่อง jakree Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราห่างหายมานานเลยสำหรับเจ้า Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ FI คันนี้นะครับน้องเล็กสุดในตระกูล Legend นะครับผมคันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดลำพูนเลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเดี๋ยวก็ทำการจัดส่งไปให้ลูกค้าที่ลำพูนกันเลยทีเดียวนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าร้าน jakree อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับฉะนั้นถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับน่านแพร่นะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับผมสามารถสอบถามได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์ให้นะครับแล้วก็พร้อมจะส่งให้ถึงที่ด้วยนะครับคันนี้นะครับได้รับการอนุมัติที่ฟรีดาวน์กันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ลูกค้าได้จ่ายค่างวดล่วงหน้าหนึ่งงวดนะอ่าพร้อมกับประกันรถหายนะครับผมเดี๋ยวรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเรานำรถไปจัดส่งให้ถึงที่นะครับผม ค่าขนส่งนะครับเราจะ save ให้ที่สุดนะครับผมอ่าไม่ใช่ว่าส่งฟรีนะครับเพราะว่าระยะทางจากเชียงรายไปลำพูนนี่ก็ค่อนข้างไกลนะสองร้อยกว่ากิโลเนี่ยก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมนะครับผมกรณีส่งฟรีนะครับอ่าเฉพาะในพื้นที่เชียงรายเนี่ยระยะทางจากร้านไม่เกินหกสิบโลเนี่ยเราส่งฟรีให้ได้นะครับผมแล้วก็ของแถมรุ่นนี้นะครับฟรีทะเบียนพรบนะครับหมวกกันน็อกเซตเกตให้นะครับพร้อมรับประกันเครื่องยนต์ให้อ่าสามปีหรือว่า สามหมื่น โลนะครับสำหรับเจ้า Legend หนึ่งร้อยห้าสิบคันนี้นะครับผมก็ห่างหายไปนานเลยนะครับรุ่นนี้นะครับที่เราไม่ค่อยได้รีวิวนะครับผม อ่าสำหรับมิติตัวรถนะครับเครื่องยนต์ของเขานะจะเป็นแบบเครื่องยนต์หนึ่งสูบสี่จังหวะนะครับสองวาล์วนะครับปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าซีซีนะครับผมระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับหรือว่า Air Cooling นั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์หก speed นะครับ อ่าสำหรับ หลายคนหลายหลายคนนะครับสอบถามว่าเอ๊ะถ้าผมจะเอาไปดัดแปลงนะครับเป็นรถอ่า เดินทริปนะครับเดินทริปที่ว่านี่คือไม่ไม่ใช่ทางถนนปกติเนาะขึ้นป่าขึ้นเขาทางออฟโรดบ้างเนี่ยไปได้ไหมผมคิดว่ามันไปได้นะเพราะว่า ระยะห่างนะครับจากพื้นถึงตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่สองร้อยมิลลิเมตรนะครับผมค่อนข้างสูงนะครับเดิมๆสามารถลุยได้นะครับผมความสูงของเขาเนี่ยจากพื้นถึงตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ สองร้อยมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็น้ำหนักของตัวรถนะครับขออนุญาตครอบก่อนนะ ความสูงจากพื้นนะครับถึงตัวเบาะนะครับคนนั่งเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบมิลนะครับจากกี้สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบก็ปลายเท้าจิกพื้นทั้งสองข้างเลยถามว่า control ได้ไหมง่ายมากครับตัวรถไม่ค่อยหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลกรัมนะครับผมไม่ค่อยหนักนะครับถือว่าขับขี่ได้ง่ายเลยนะครับผู้หญิงขี่ได้ผู้ชายก็ขี่ได้นะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้เพราะว่าตัวรถไม่หนักนะครับแล้วก็ คลาสหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีถือว่าเป็นคลาสเริ่มต้นของใครหลายๆคนเลยนะครับที่จะหันมาขับรถ สายคลาสสิกนะครับ สายสปอร์ต สาย naked bike นะครับ หรือว่าสาย touring นะครับ ที่จะ ไล่ up นะครับ up ซี ซีขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ร้อยห้าสิบ ซี นี่เป็นคลาสเริ่มต้นสำหรับใครหลายๆคนเลยนะครับผม สำหรับความกว้างของตัวรถรุ่นนี้นะครับ ความกว้างของเขาอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลนะครับผม ถือว่าซอกแซกได้โอเคนะครับ ไม่กว้างเยอะนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ ของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ สองพันยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ระยะฐานล้อนะครับ ฐานล้อหน้า แล้วก็หลังเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี เป็นขนาดที่พอเหมาะเลยนะครับ ใครๆก็สามารถขี่ได้นะครับผม มาพร้อมกับตัวแฮนด์นะครับ ที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างสูงนะครับ เป็น handlebar นะครับสำหรับใครที่จะแปลงตัวแฮนด์นะ ตุ๊กตาแฮนด์เดิมของเขาเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาขนาดเป็นแฮนด์อ้วนนะ ประมาณ ห้าสิบสาม มิลนะครับสำหรับใครที่จะซื้อเป็นแฮนด์แต่งมาเป็นแฮนด์ หมอบๆนิดนึงนะครับ แต่จะใช้เป็นตุ๊กตาแฮนด์เดิมเนี่ยก็แนะนำนะครับ ให้สั่งเป็นขนาด ห้าสิบสาม มิลนะครับ หรือว่าสั่งเขาเลยว่าเป็นแฮนด์ทรงอ้วนนะครับ ผมมันจะมีแฮนด์อ้วนนะครับขออภัยนะครับ จะมีแฮนด์อ้วนแล้วก็แฮนด์ผอมนะครับอ่าสำหรับใครที่จะดัดแปลงตัวแฮนด์นะครับ แต่เดิมๆนี่บอกได้เลยว่าขับขี่แบบง่ายมากนะครับ สนุกนะครับ สังเกตตัวหลังนะครับ หลังนี่คือไม่ต้องเล่นก้มเลยนะครับ ผมแล้วก็ ก็คือขี่หลังตรงตลอดนะครับ ไม่เมื่อยแน่นอนนะครับ เวลาถ้าเราขับขี่เดินทางไกลนะครับผม อ่าเวลาถ้าเรา ขับขี่รถสปอร์ตเนาะก็คือต้องทุ่มตัวมาด้านหน้านะครับ แน่นอนว่าปวดหลังที่สำคัญเนี่ยน้ำน้ำหนักนะครับ มันจะมากดที่อ่ามือมือด้านหน้าของเราเลยนะครับ มันจะทำให้เมื่อยนะครับ ผมแต่สไตล์นี้คือบอกได้เลยว่าไม่เมื่อยแน่นอนนะครับ ผม น้ำหนักไม่เยอะนะหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลกรัมนะครับ สำหรับเจ้า Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มาพร้อมกับขนาดล้อนะครับ ล้อหน้าล้อหลังเนี่ย สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแบบล้อซี่สีดำนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เป็นแบบล้อซี่นะครับ ลูกค้าก็ต้องทำการดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ อ่า เวลาถ้าเราไปขับลุยฝนลุยน้ำมานะครับ ก็พยายามเช็ดทำความสะอาดด้วยอย่าทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวอาจจะเกิดสนิมได้นะครับผม มาพร้อมกับยางหน้านะครับ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ นะครับ จากแบรนด์วีลับเบอร์นะครับ เช่นกันกับด้านหลังนะครับผม จากแบรนด์วีลับเบอร์เช่นกันนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับเก้าสิบ นะครับผม แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราดูระบบการสะเทือนกันหน่อยนะครับผมโช้คด้านหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบโช้ค upside down นะครับผมด้านหลังจะเป็นแบบอ่าโช้คสปริงนะครับสปริงคู่นะครับ จากแบรนด์ดัง วาย เอส เอส นะครับผมโช้คอัพด้านหน้านะครับ เป็นโช้ค upside down กระบอกโช้คสีดำนะครับ ขนาด ห้าสิบเจ็ด มิลนะครับ หลายคนสอบถามผมมาว่าไอ้โช้คโช้ค upside down ของ Gpx เนี่ยเป็นโช้คหัวกลับแบบนี้นะครับ อ่าราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ ต้องขอบอกไว้เลยว่าราคาโช้คอัพหัวกลับนี่ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อข้างเนี่ยอยู่ราวๆ สี่พัน เลยนะครับ คู่หนึ่งก็อยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ มีลูกค้าหลายท่านสอบถามผมมานะครับ ขออนุญาตแจ้งในนี้เลยว่า อ่าราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ คู่หนึ่งก็ตีไว้เกือบหมื่นแล้วกันนะครับสำหรับโช้ค upside down นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ mono spring สามารถปรับความแข็งอ่อนได้นะครับผมทำงานร่วมกับโซ่นะครับ โซ่จะเป็นแบบขนาด สี่สองแปด นะครับ แบบมี O-ring ให้ด้วยนะครับผมอ่าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีแบบอ่าโซ่ O-ring มาให้นะครับ เรื่องความดังของเสียงโซ่เนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ นอกจากเสียว่าโซ่มันหมดอายุแล้วนะครับ โซ่ยืดเนี่ยอาจจะมีเสียงมาแล้วนะครับผมแต่ช่วงแรกๆนะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น โลเนี่ยไม่มีเสียงแน่นอนนะครับ แล้วก็สเตอร์ด้านหน้านะครับ สเตอร์ด้านหน้าขนาด สิบสอง ฟันนะครับ ด้านหลัง สี่สิบ ฟันนะครับ ขออนุญาตบอกเลยอ่าแล้วก็เมื่อกี้เรื่องยาง เรื่องยางเราลืมแจ้งนะครับอ่าหลายท่านสอบถามว่ายางหน้ายางหลังแต่ละรุ่นของ Gpx เนี่ยควรเติมเท่าไหร่สำหรับรุ่น Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ยางหน้าควรเติมอยู่ที่ สามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับควรเติมอยู่ที่ สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ หรือประมาณ สามสิบแปด นะครับ สามสิบแปด สี่สิบ ราวๆนี้นะครับ ขี่คนเดียวก็สักประมาณ สามสิบแปด ก็ได้นะครับ หน้า สามสิบสอง หลัง สามสิบแปด นะครับ ถ้าซ้อนสองก็อาจจะเพิ่มเป็น สี่สิบ ก็ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์นะครับสำหรับหน้าจอเรือนไมล์เจ้า Gpx Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับ หน้าจอก็จะเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ เป็นน่าจะเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับตระกูล Legend นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้หน้าจอเรือนไมล์ตัวเดียวกันเลยนะครับ สามารถ ใส่ทดแทนกันได้นะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบ Full Digital นะครับ บอกมาตรวัดอะไรครบครันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับผม ความเร็วนะครับ แจ้งในนี้หมดเลย แม้กระทั่งการตั้งทริปสามารถทำได้นะครับผม แล้วก็ระบบไฟรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยว ไฟท้ายนะครับ จะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ รอบคันนะครับผม เดี๋ยวแกะก่อน อ๋อ ขออภัย แปลว่าในข้อมูลในในเว็บเนี่ยแจ้งผิดนะครับ ไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ด้านหน้าก็จะมี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ สำหรับไฟเลี้ยวของเขานะครับ จะเป็นไฟหลอดธรรมดาสีส้มนะครับ ก็คงความนะครับ คงความคลาสสิกเอาไว้นะครับ เอกลักษณ์ของตระกูล Legend เลยนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาจำหน่ายหน้าร้านณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เริ่มต้นออกรถที่ฟรีดาวน์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคันนี้เลยนะครับ ก็สามารถออกรถที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แต่ลูกค้าจะได้จ่ายงวดล่วงหน้าไหมนะครับ บางเคสก็ไม่ได้จ่าย บางเคสก็ได้จ่ายก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของแต่ละคนนะครับผม ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์อีกทีนึงนะครับผม อ่า อันนี้ลูกค้าก็ได้จ่ายค่างวดล่วงหน้าอยู่ประมาณ สองพัน กว่านะครับ สองพัน กว่า แล้วก็บวกประกันรถหายอีก สองพันสองร้อย นะครับ หักเงินมัดจำออกแล้วนะครับ ลูกค้าก็ได้จ่ายชำระอยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน นิดๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอารถไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผม ลูกค้าก็รอรับที่จังหวัดลำพูนได้เลยนะครับผม อ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ ห่างหายมานานที่เราไม่ค่อยได้รีวิวนะครับผม ให้น้องเขาเติมลมแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะก็น่าจะไม่มีอะไรอ๋อเราลืมแจ้งนะครับ ลืมไปเลยนะครับ ขนาดตัวถังนะครับ ตัวถังน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นถังจริงเลยนะครับสามารถเคาะได้เลยนะครับ ขนาดถัง สิบสอง ลิตรนะครับผมต่างจากรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่ทวินเนี่ยก็คืออยู่ที่ สิบห้า ลิตรนะครับ รุ่นรุ่นเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ได้ก็คือแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็แก๊สอ่าเบนซินล้วนได้นะครับผม อี ยี่สิบ น่าจะไม่ได้นะครับผม อันนี้เราพูดตามสเปคของโรงงานเลยนะเขาแนะนำให้เติม เก้าหนึ่งเก้าห้า เบนซินล้วนนะครับสามอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมสำหรับถ้าใครจะ เลือกเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ อาจจะไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ นำรถไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับผมท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับคลิปนี้jakreeขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ